สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้สาวภูธรก็จะพาทุกท่านนะคะ มาเพาะชำต้นสลัดเลสคอรัลนะคะ นี่ค่ะที่เพาะไว้นะคะ ปลูกไว้พร้อมกับต้นผักอื่นๆนะคะ ได้เวลาที่จะเพาะเข้าลงกระถางแยกต่างหากแล้วนะคะ นี่ค่ะ โตละ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าเราจะเพาะกันยังไงนะคะ ตอนก็จะนำนะคะ ที่ ขุดขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเอามาวางตรงในกระถางก่อนนะคะ ว่าต้น ได้กี่กระถางกันโต ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาเรียงในกระถางไว้ก่อน ย้ายเข้ามาเสร็จตรงนี้ เราเตรียมดินเตรียมอะไรใส่กระถางไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ไว้แล้วค่ะ เราก็จะนำค่ะปลูกลงเลยนะคะ ปลูกแบบนี้ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเขาก็จะติดเองนะคะ ส่วนที่ดินเยอะแล้วก็เอาดินออกนิดนึง แล้วก็ ทำดิน ให้เป็นร่องรูลงไปนะคะ แล้วก็บีบ แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำจนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปลูกแป๊บเดียวเอง เราเตรียมดินให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เปลือกไข่ ท่านใดที่มีเปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะ เราสามารถนำมาเพาะหมักกับดินปลูกผักได้นะคะ นี่เป็นดินที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วได้ทั้งหมดแปดต้นนะคะ ที่เพาะทิ้งไว้นะคะ เราก็จะรอสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เขาก็จะ ติดเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็นำผักสลัดมาให้ชมนะคะ ก็คือว่าสาวภูธรก็จะเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นปลูกผักอีกชนิดหนึ่งก็จะปลูก butterhead นะคะ แล้วก็ผักพวกนี้ก็จะนำไปทานได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็โดนฝนโดนอะไรมาเยอะแล้ว นั่นก็เป็นผักกาดหอมแดงค่ะ ผักกาด หอมแดงนะคะ เลสคอรัลค่ะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ สาวภูธรด้วยนะคะ ปลูกผักทางเอง ปลูกผักในกระถางง่ายๆนะคะ โดยไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ